อีกแล้วพี่น้อง จะผัดบวบจ้ะ หาเถอะ เครื่องปรุงรวมกันแล้วประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนิดๆนะคะ ก็มีน้ำมันหอยน้ำตาลนิดนึง อืม ซอสฝาเขียวนิดนึง แล้วก็รสดี แค่นั้น อันนี้เราจะทำไข่แยกนะ เพื่อความสวยงาม ระวังอย่าให้ไหม้นะ ไฟเบาๆหน่อย ถ้าไหม้แล้วกลิ่นจะเปลี่ยนไม่อร่อยนะคะ ถ้าผัดกินเองง่ายๆก็ ผัดๆแล้วก็ใส่ไข่ลงไปได้เลย แต่อันนี้เราอยากให้ดูสวยงามนิดนึง กระเทียมให้เหลือง เอาหมูลง เครื่องปรุงลงเลยก็ได้ หรือจะรอให้หมูเหลืองนิดนึงก่อนเนี่ยก็ได้ ถ้าในบ้านมีผู้สูงวัยหรือว่าเด็กๆก็ควรจะทำเป็นหมูบดนะคะ เขาจะเคี้ยวง่ายกว่า พอสุกได้ที่เราเร่งไฟให้แรงขึ้น แล้วก็ใส่บวบพร้อมน้ำนิดนึงค่ะ เร่งไฟให้แรงเลยนะคะ ตอนนี้ เราก็ปิดไว้แบบนี้ให้มันสุกเนาะ เมื่อกี้เปิดคนครั้งหนึ่งหอมบวบมาก อืม ไข่ลงไป ผัดรวมกันอีกรอบนึง ดูนะ เตรียมจานเอาไว้เนี่ย จะใส่หมดไหม เพราะว่าบวบสองลูกแล้วเนี่ย อืม แล้วก็เน้นกินผักกินไข่ด้วยไง ปรุงรสน้อยๆ แต่อร่อยแน่นอน ทำหลายรอบแล้ว ทำบ่อยมาก บวบก็หอม บวบเขามีกลิ่นหอมมากๆเลย เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี นะ อันนี้บวบสองลูกก็สิบห้าบาท อืม นอกนั้นก็เป็นอย่างอื่นไปเนาะ เป็นไข่เป็นอะไร เดี๋ยวไปดาจะกินเองนะ จะใส่พริกไทยซะหน่อย ชอบพริกไทยดำค่ะ ก็จะใส่พริกไทยดำ อืม แต่เด็กบางคนอาจไม่ชอบนะคะ ข้าวสวยถ้วยเดียวพอ เครื่องดื่มอุทัยทิพย์นะคะ Somebody might think, oh, what kind of the drink? Thai herb นะ without sugar. มาชมสำรับกันค่ะ อาหารมื้อนี้ปาริดามีอะไรบ้าง มีแค่นี้ล่ะค่ะ มีแค่นี้จริงๆ ผัดบวบนี่คือเยอะมากนะ มีกล้วย มีข้าวสวยเนี่ย แค่นี้ก็อิ่มมากๆแล้ว แล้วก็สบายท้อง มา ลุยกันเลย อร่อยมาก พอโดนลิ้นก็ เหลือเชื่อเนาะ เมื่อกี้เห็นเครื่องไหม เครื่องปรุงอะ ช้อนโต๊ะนิดๆ เออ บวบสองฝัก พอดีเลย พอดีเป๊ะเลย ไม่ต้องเติม น้ำปลาเติมซีอิ๊วขาวอะไรอีกเลยนะ ตามที่เห็นเลยนะ วันนี้ ในน้ำปรุงอ่ะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ถนัดเนาะ อืม น้ำมันหอยค่อนช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย โอ้ย ไม่ ไม่ถึงช้อนชา ครึ่งช้อนชาประมาณ อืม รสดีหนึ่งช้อนชา ไม่ถึงด้วยซ้ำมั่ง ไม่ถึงด้วย ใส่แบบนิดเดียวจริงๆนะ อืม ไม่ใช่ช้อนชาพูนเด็ดขาด อืม อืม แล้วก็ ซอสฝาเขียวเพิ่มความหอม เขย่าสามทีอ่ะ น่าจะประมาณหนึ่งช้อนชามา <laughs> หมูก็ไม่ได้หมัก อืม อืม หมูก็ ออกมาจากตู้เย็นก็หั่นเลย อืม ถ้าท่านไหนอยากให้อร่อยยิ่งขึ้น อาจจะเป็นมาใช้หมูบดเนาะ อาจจะปรุงรสนิดหน่อย อืม อืม มันหอมค่ะ ผัดบวบเนี่ยมันหอม หอมบวบ หอมถึงความเป็น พืชผักความเป็นธรรมชาติ อืม ถ้าใครได้บวบอ่อนมากๆจากธรรมชาติเนี่ย ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเลยแม้แต่เม็ดเดียวเนาะ อืม ถ้าท่านไหนกลัวเอ่อน้ำมงน้ำมันก็ อาจจะลดปริมาณน้ำมันลงนะ เพราะว่ามันจะสุกให้เรากินอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีการ อืม ใส่น้ำไปนิดหนึ่งตอนที่เราเอาบวบลงอ่ะ แล้วก็ปิดฝา มันกึ่ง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 ต้มเลยอ่ะ เออ นะมันไม่ใช่ผัดจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อสำคัญคือ เอ่อ กระเทียมให้ให้เหลืองนิดนึงนะ จะได้หอม ยิ่งขึ้นไปอีก อืม ข้อมูลครบถ้วนเนาะ เอาไปทำทานกันนะคะ อืม ถ้าจะให้อร่อยหอมยิ่งขึ้นควรจะผัดด้วยน้ำมันหมูหรือว่าน้ำมันรำข้าวนะ เขาจะหอมมากขึ้น อืม เอาให้ดูกล้วยนิดนึงก็ได้ อ้าว บางคนอาจจะ ฉันอยากกินกล้วย โอ้โห ไม่งามเท่าไหร่นะ กล้วยสุกในห้องแอร์ <laughs> อือฮึ ให้ไปได้ละปาริดาลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye. Bye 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 bye.